สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามยายเพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆยายเพ็ญออกมานอกบ้านบ่อยค่ะพักนี้ แต่ยายเพ็ญก็เหมือนเดิมค่ะขออนุญาตใส่แว่นตา เพราะว่า แดดไม่แรงค่ะวันนี้แต่แสงมันแรง ยายเพ็ญทนแสงไม่ค่อยได้ ต้องขออนุญาตใส่แว่นตา วันนี้อากาศหนาวมากค่ะหนาวกว่าเมื่อวาน ยายเพ็ญก็เลยเอาผ้ามามัดหูด้วยเพราะว่าถ้ายายเพ็ญ หนาวหูก็จะหนาวเข้าไปในศีรษะปวดหัวค่ะ หนาวเข้าไปในแก้วหูแล้วจะทำให้ปวดหัวแล้วเวลามันปวดขึ้นมา ก็ใช้เวลานานค่ะ ก็เลยกะว่าจะออกไปเช็ค ผักสักหน่อยค่ะ วันนี้ ตอนที่ยังไม่ได้ออกมายังอยู่ในบ้านกำลังหาอาหารทาน ก็ได้ข้อความ จากพนักงาน ว่าลูกสาวไม่สบายอีกแล้ว เพิ่งจะไปหาเมื่อวานนี้เอง เมื่อวานนี้ได้ไปเข็นรถกับเขา เข็นเดินข้างนอกอากาศดีแต่ถึงอากาศดีแต่มันก็หนาวค่ะ เขาใส่เสื้อผ้าให้ลูกไม่เยอะ เพราะว่าอากาศมันดีเขาก็คงว่ามันร้อน ทีนี้ยายเพ็ญ เข็นรถออกมา รู้สึกว่าลมมันตี ก็เลยเอาผ้านวม กลับไปเอาผ้านวมมาห่มให้เขา เมื่อวานนี้เขาไม่ยิ้มแย้มแจ่มใสเลยเขา นั่งไม่กระดุกกระดิกมองหน้าแม่เฉยๆแต่รู้ว่าแม่มาหา แต่ก็ขอบคุณที่เขาดูแลลูกสาวให้ยายเพ็ญถ้าเกิดว่า ยายเพ็ญเลี้ยงเอง ก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันไม่ไหว แม่ก็สุขภาพไม่ดีจะยกจะทำอะไรมันหอบมันเหนื่อยไว แล้วเขาก็หนักขึ้นหนักขึ้นเนาะแล้วก็ระวังยากเพราะว่าเขาเป็นโรคแทรกซ้อนหลายอย่าง ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งเหมือนกันนั่นแหละ คือเวลาเขานอนอยู่ในเตียงนอนนี้เลยค่ะในเตียงนอนของเขา แค่ ไปจับนิดเดียวอ่ะอยู่ๆก็กระดูกก็หักเอง กระดูกขาเขา เพราะว่าเขาเป็นโรคกระดูกพรุนที่เขาเรียกว่าโรคกระดูกพรุนเป็นโรคกระดูกเขาจะเล็กมากแล้วก็จะเปราะบางมาก ไปเมื่อวานนี้เองยายเพ็ญก็ วันนี้เหนื่อยกะว่าจะไม่ไปค่ะวันนี้ ก็อยากจะพัก ขอบคุณที่เขาดูแลลูกให้ยายเพ็ญถ้าเกิดว่า ยายเพ็ญดูเองนะ ไม่รอดทั้งแม่ทั้งลูกเลยค่ะเพราะมันเหนื่อยมาก ยายเพ็ญขอบคุณบุญค่ะ ที่ ให้ ยายเพ็ญมาอยู่ที่นอร์เวย์แล้วก็มาคลอดลูก อยู่ที่นอร์เวย์ ได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลเยอะค่ะ นี่แหละยายเพ็ญถึงบอกว่ายายเพ็ญโชคดี ถ้าเกิดว่าเราไปอยู่เมืองไทย ก็ไม่รู้ใครจะช่วยเหลืออย่างนี้หรือเปล่า อันนี้ไปฝากเขาได้แล้วเขาดูแลเป็นอย่างดี แต่สุขภาพเขาไม่ดี สุขภาพเขา ไม่มีภูมิต้านทาน เพิ่งจะหมดยาแรงๆไปตลอดเลยทุกคลิปเลยออกมาก็เพิ่งจะหมดยา กินยาอีกแล้ว เพิ่งจะหมดยากินยาอีกแล้ว <laughs> ก็มันเป็นอย่างนั้นจริงๆคลิปไหนออกมาก็โอ้เขากินแต่ยาแรงๆ ให้ยาอีกแล้วเอาเพิ่งจะเลิกยาเอาให้ยาอีกแล้วอยู่อย่างนี้ค่ะหลายคลิปแล้วเพราะมันก็อย่างนั้นมันเป็นอย่างนั้น ไม่ใช่ว่าเป็นครั้งเดียวพูดแต่คำเดียวๆมันไม่ใช่ ก็เตรียมตัวออกอีกแล้ววันนี้อากาศมันดียายเพ็ญก็เลยไม่ค่อยอยากจะอยู่บ้านเท่าไหร่ค่ะอยากจะออกมาข้างนอกบ่อยๆมาเดินเพื่อสุขภาพ แล้วก็หาผักหาหญ้าไปด้วย การเข้าป่าเก็บผัก มันทำให้สุขภาพจิตดีค่ะ มันทำให้ยายเพ็ญ ลืมไประยะหนึ่ง มันจะสนุก และมีความสุขไปกับการเก็บผัก ชีวิตยายเพ็ญน่ะ มีทุกรสชาติ รู้ค่ะว่าทุกคนมีปัญหาต่างกัน ยายเพ็ญก็ขอบคุณที่ยายเพ็ญได้ออกมาปรับทุกข์กับเพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆให้คำแนะนำ เม้นให้กำลังใจ หรือปลุก ยายเพ็ญให้ตื่น ให้รู้อยู่ ยายเพ็ญก็นึกถึงหลายคนเหมือนกันค่ะที่ไม่ได้ปรับทุกข์ตัวเอง คนเขามีความทุกข์เยอะกว่ายายเพ็ญก็เยอะ มีความสุขกว่ายายเพ็ญก็เยอะ แต่ยายเพ็ญอยู่ในช่วงพอใจค่ะ อยู่กับทุกข์อยู่กับสุข ปนกัน ตั้งแต่สมัยทำงานโรงงาน ตอนลูกสาววิ่งเข้าวิ่งออกโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็เดี๋ยวลางานเดี๋ยวลางานเดี๋ยวลาอยู่นั่นแหละลาจน เพื่อนที่ทำงานนินทา เพราะว่าต้องไปนอนที่โรงพยาบาลกับลูกสาว ลูกสาวก็ยังเล็ก แต่ วิวัฒนาการที่นี่เขาดีเขาไม่ไล่คนออกจากงานถ้า ที่เมืองไทยนะคะ ลางานอย่างเงี้ยเป็นอาทิตย์เป็นเดือนเป็นครึ่งปี เพื่อจะดูแลลูก ระเบียบ กฎเกณฑ์การปกครองเขาแน่นหนาดี ก็นี่แหละค่ะยายเพ็ญถึงว่ายายเพ็ญโชคดี ทุกข์สุขปนกันไปแต่ยายเพ็ญนึกถึงตัวเองโชคดีตลอดโชคดีเสมอ ที่มีลูก อยู่ที่นอร์เวย์ ยายเพ็ญขอให้ทุกคนโชคดี อย่า มีความทุกข์ใดๆอย่าได้ทุกข์กายทุกข์ใจเลย ยายเพ็ญขอให้ทุกคนจงมีความสุขสวัสดีคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทั้งทางโลกและทางธรรมขอให้สมบูรณ์อุดมสมบูรณ์และผาสุกทุกอย่าง สำเร็จไปในทางที่ดีด้วยดี แต่ยายเพ็ญก็ยิ้มค่ะ <laughs> ยิ้มสู้ <laughs> สู้ทุกปัญหา <laughs> ยายเพ็ญสู้ทุกปัญหา นึกถึงชีวิตยายเพ็ญแล้วก็ คิดถึงเพื่อนที่ทำงานเขาบอกว่า ยายเพ็ญน่าจะ เขียนหนังสือเกี่ยวกับชีวิต เพราะว่า ยายเพ็ญผ่านมาเยอะ ตอนนั้นน่ะยังไม่มีอินเทอร์เน็ตค่ะเพื่อนๆยายเพ็ญทำงานที่โรงงานทำซองจดหมาย พออินเทอร์เน็ตมาคนตกงานทั้งโรงงานตกงานเลยค่ะ <laughs> เลยหางานอื่นทำ โอ้อินเทอร์เน็ตเนี่ยทำให้โลกมันย่อเข้ามา จากระยะทางยาว เป็นระยะทางสั้น เมื่อก่อนใช้จดหมายเดี๋ยวนี้ใช้อินเทอร์เน็ต ใช้โซเชียลมีเดียทางสมาร์ทโฟน <laughs> ไงก็เดี๋ยวเจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆขอบคุณที่ติดตามชม ซึ้งมากเลยค่ะซึ้งกับเพื่อนๆแล้วก็มีข้อเมนต์หนึ่ง เปิดเข้าไป <laughs> ยินดีรับฟังทุกปัญหาโอ้โหน้ำตาแทบจะไหล โอ้ขอบคุณมากค่ะ คือ น้อยยายเพ็ญก็ไม่เคยมีใครมา เม้นให้กำลังใจถึงขนาดนี้ ยังไงเจอกันโอกาสหน้าค่ะเพื่อนๆขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ